ดวงรายปักษ์สำหรับคนวันพุธนะคะ ปักแรกระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2563 ค่ะ ดูเรื่องของการงานการเงินความรักเรื่องของสุขภาพค่ะ ท่านใดที่เข้ามาชมก็ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อาจารย์ก็ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ หากถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดในการดูดวงในคลิปต่อๆไปนะคะ เราจะดูตามการเดินทางของดวงดาวก่อนนะคะ การโคจรของดวงดาวแล้วหลังจากนั้นเราจะใช้ไพ่ยิปซีด้วยนะคะ มาประกอบในคำบรรยาย ก็คนวันพุธในช่วงปักแรกนะคะสำหรับ 1-15 พฤศจิกายนเนี่ย ดวงดาวของท่านนะคะ จริงๆแล้วคนวันพุธ เป็นคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี แต่ว่าสุขภาพจิตใจอาจจะอ่อนล้าเหนื่อยกับภารกิจที่ได้รับมอบหมายท่านที่ทำงานอยู่นะคะ องค์กรของท่านอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแนวทางการทำงาน มีการสลับโยกย้าย หรือมีคนลาออก มีคนเข้ามา เพราะฉะนั้นคนวันพุธจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ การเป็นมิตรหรือการสร้างความสัมพันธ์กับคนรอบข้างจะทำให้การงานของท่านนั้นราบรื่นนะคะ ราบรื่นมากขึ้น คนวันพุธในช่วงนี้นะคะ เจ้านายจะมอบหมายงานใหม่ๆให้ หรืออันหนึ่งก็คืองานเก่าของคนอื่นเอามาให้ท่านดูแล แล้วมันจะเป็นลักษณะของท่านจะต้องมาแก้ไขงานที่มันผิดพลาดซ้ำไปซ้ำมา ซึ่งอาจจะไม่ใช่การผิดพลาดของท่านหรอก แต่ก็ไปเอางานของคนอื่นมาแก้ไขนะ เพราะคนวันพุธเนี่ยจะต้อง ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วประกอบกับเจ้านายก็ ให้ความ เหมือนกับ เจ้านายเชื่อใจเชื่อมั่นนะคะ ก็จะส่งท่านไป ทำการเจรจาประสานงานกับลูกค้าข้างนอกนะคะ เพราะฉะนั้นคนวันพุธอย่างแรกเลยจะต้องเตรียมเอกสารข้อมูลให้ดีๆค่ะ มีเกณฑ์ที่จะผิดพลาดหรือลืมเอกสารสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะไปทำสัญญาหรือการติดต่อลูกค้ามันเป็นช่วงที่ตัวท่านเองก็จะต้องเร่งรัด ในสิ่งที่มันทำอยู่นะคะ แล้วถ้าท่าน ใช้ไหวพริบหรืออันนึงการติดต่อเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้คนวันพุธมีความก้าวหน้าแล้วก็จะได้ผลตอบแทน และเจ้านายก็เอ็นดูนะคะ พร้อมที่จะ พิจารณาของการเลื่อนตำแหน่งเรื่องเงินให้นะคะ แต่ทีนี้ในด้านของทำงานประจำคนวันพุธจะต้องระวังเรื่องของกระแสของคลื่นใต้น้ำบางทีอาจจะมีคนไม่พอใจ กับสิ่งที่ท่านทำนะคะ สิ่งที่จะแก้ไขได้คือการหลีกเลี่ยงนะคะอย่าไปโต้ตอบงั้นเรื่องเล็กจะเป็นเรื่องใหญ่ได้ค่ะ ท่านที่ทำงาน กิจการค้าขายนะคะ ช่วงนี้คนวันพุธก็คงจะเงินก็หมุนเวียนเข้ามาดี แต่ก็ไม่ได้เป็น เหมือนกับสุดโต่งอะไรมากมาย คือมาได้เรื่อยๆ แต่คนวันพุธก็ยังมีค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะงั้นเนี่ยหากท่านทำกิจการอยู่ก็ยังไม่ต้องขยับขยายอะไรในช่วงนี้นะคะ แต่ถ้าหากมีบางท่านค่ะที่มีคนมาชักชวนให้ทำกิจการหรือคิดจะทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยก็ลองปรึกษาคนผู้รู้ไปก่อนนะคะ หรืออันนึงก็ศึกษา สิ่งที่จะทำไปก่อนนะคะเพราะว่าการลงทุนของท่านมันอาจจะเสี่ยงเกินไปถ้าไปทำในสิ่งที่เราไม่เคยถนัดมาก่อน แล้วก็เรื่องของการเงินค่ะคนวันพุธจะมีรายได้เข้ามาจาก การทำงานนี่แหละค่ะแล้วก็เรื่องของเงินเก่าหรือ บางทีจะมีทั้งรายได้ประจำหรือรายได้เสริมนะคะแต่ก็ยังมีค่าใช้จ่ายคือรายได้เนี่ยเหมือนได้เยอะแต่จ่ายเยอะกว่าค่ะคนวันพุธในช่วง1 ถึง 15นี่ยังมีรายจ่ายบางที จะมีรายจ่ายที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะเพราะงั้นแต่จริงๆแล้วคนวันพุธเป็นคนที่พยายามที่จะวางแผนการใช้เงินอยู่แล้วค่ะแต่มันมีเหตุที่ต้องจ่ายเงินนะคะ เหตุที่ต้องจ่ายเงินบางทีจะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะหรือการแตกหักการชำรุดทรุดโทรมของสิ่งของนะคะหรืออันนึงก็ปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีเรื่องต้องใช้เงินอยู่แต่ก็ระมัดระวังนิดนึงค่ะบางทีเงินอาจจะสูญหายหรือรั่วไหลนะคะหรือบางทีเราอาจจะลืมสิ่งของของเราแล้วอันนี้ก็ต้องระวังแต่ในด้าน โชคลาภคนวันพุธก็มีโชคในการเสี่ยงเหมือนกันนะคะแล้วเรื่องของความรักนะคะเรื่องของความรักถ้าตามการเดินทางของดวงดาวเนี่ย คนที่มีคู่ช่วงนี้อาจจะบางที มีความเข้าใจผิดอะไรกันนะคะบางทีคู่ครองของท่านนะคะ ไม่ค่อยที่จะดูแลอะไรมากมายอาจจะด้วยเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานเลยทำให้ไม่ได้ใส่ใจกันแล้วก็เกิดการหวาดระแวงเพราะฉะนั้นจะต้องหนักแน่นนะคะแล้วก็ท่านใดที่เป็นโสดมีเกณฑ์นะคะที่จะพบเจอคนที่ถูกใจจากการติดต่อของเพื่อนฝูงหรืออันนึงเราเดินทางไปประชุมไปทานเลี้ยงก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกใจนะคะแต่ในขณะเดียวกันก็จะมีคนวันพุธนะคะที่กำลังคุยกับใครอยู่ สถานะยังไม่ชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ต้องรีบร้อนเพราะคนที่ท่านชอบเนี่ยก็อาจจะ แบบไม่ได้หวือหวาหรือไม่ได้คิดอะไรกับเราเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นก็อย่าไปทุ่มเทอะไรมากนะคะ นี่เรื่องของสุขภาพค่ะคนวันพุธเรื่องของการพักผ่อนน้อยนะคะอาหารการกินน้ำหนักเราอาจจะเพิ่มหรืออันนึงคือ ลำไส้ของเราอาจจะไม่ดีนะคะท้องอืดท้องเฟ้อได้แล้วก็ ท่านใดที่ เหมือนกับทำงานแล้วต้องใช้อุปกรณ์ใช้วัสดุ พวกเครื่องไม้เครื่องมืออันนี้ก็ต้องระวังค่ะและที่สำคัญการเดินทางไกลนะคะก็ ตรวจสอบยวดยานพาหนะของท่านด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูไพ่กันนะคะ การงานของคนวันพุธนะคะ5ถ้วยค่ะ5ถ้วยก็เหนื่อยกับงานที่ทำนะคะแต่ก็ยังรู้สึกมีการคาดหวังว่างานมันจะไปได้นะไปได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านที่ยังทำงานอยู่ที่เดิมทำหน้าที่ของท่านให้ดีที่สุดค่ะอย่าเพิ่งไป คิดโยกย้ายอะไรนะคะและท่านใดที่ทำกิจการส่วนตัวนะคะการเงินได้มาก็จริงแต่ก็ยังมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเพราะงั้นก็ยังไม่เหมาะที่จะลงทุนอะไรและหากท่านใดนะคะมีคนมาชักชวนให้ทำ กิจการอะไรใหม่ๆท่านจะต้องดูเรื่องของการเงินรายรับรายจ่ายของท่านก่อนนะคะเพราะว่าเงินทองท่านยังรั่วไหลอยู่ก็ยังไม่เหมาะที่จะไปเสี่ยงเกินไปนะคะ เรื่องของการเงินค่ะ การเงินมีโอกาสมีโชคลาภจากการเสี่ยงพอให้ได้ชื่นใจนะคะแต่ว่าบางทีคนวันพุธจะมีรายได้ทั้งรายได้ประจำหรือรายได้เสริมหรือรายได้ทางด้านวิชาการ การไปฝึกอบรมการเป็นวิทยากรหรือไปช่วยงาน ในด้านของตัวแทนนายหน้าก็มีโอกาสนะคะการเงินหมุนเวียนเข้ามาดีแต่ท่านจะต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ด้านความรักนะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะความรักคนมีคู่ราชาถือไม้เท้า ราชาถือไม้เท้าก็เรื่องของหน้าที่การงานนะคะบางทีเหนื่อยทั้งคู่ อารมณ์ก็หงุดหงิดทั้งคู่นะคะแต่ทีนี้มันก็จะมีเรื่องของการหวาดระแวงกันนะคะหรือบางทีตัวท่านเองคนวันพุธอาจจะเป็นคนที่ชอบที่จะ บอกคนนู้นหรือมีเมตตากับทุกๆคนก็ระวังบางทีเรามีแฟนแล้วแต่เราก็คอยช่วยเหลือคนนู้นคนนี้แฟนเราก็อาจจะเข้าใจอะไรผิดนะคะเพราะฉะนั้นก็ หากมีปัญหาแบบนี้ก็ต้องรีบปรับความเข้าใจกันนะคะ เรื่องของคนโสดค่ะ คนโสด10ดาบ10ดาบคนโสดก็ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับใครนะคะบางทีมีคนเข้ามาชอบเรา เราก็รู้สึกว่าไม่ใช่นะคะถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องฝืนค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะคนโสดบางคนอาจจะแอบชอบใครสักคน แต่คนคนนั้นก็ยังไม่ได้มีความรู้สึกอะไรมากมายงั้นเราก็ไม่ต้องไปทุ่มเทอะไรมากนะคะ เรามาดูเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะ สุขภาพร่างกายของท่านนะคะ9เหรียญค่ะท่านก็แข็งแรงดีแต่ว่าเรื่องเครียดภารกิจหน้าที่การงานนะคะการพักผ่อนน้อยความเครียดมากเกินไปเนี่ยเพราะฉะนั้นคนพุธจะต้องปล่อยวางแล้วก็ทำจิตใจให้เบิกบานสบายๆนะคะ หาโอกาสพักผ่อนและออกกำลังกายนะคะแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำจะทำให้สุขภาพจิตท่านดีเมื่อสุขภาพจิตท่านดีกายดี สุขภาพจิตดีเลือดลมไหลเวียนดีท่านก็จะไม่เวียนหัวนะคะเอาละค่ะก็ดูแบบกว้างๆค่ะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ